ทางด้านมุมแดงก็คือจรวดศึก ศิษย์คุณมะหรือว่ากกรรมนาถเดิมนะครับ เจอกับทางด้านของตักศิลาสันติมวยไทยหรือว่าตักศิลาช.ห้าพยัคฆ์ซ้ายกับขวาครับ น้องชายของนำพลเล็กกกรรมนาถเนี่ยครับอุ้ยหมัดขวาตัดลำตัวครับ เสียงกรี๊ดนี่มาแล้วนะครับทางด้านของตักศิลา อยู่ที่ว่าจะทำได้ดีขนาดไหนแข้งขวาเนี่ยครับเตะแล้วครับ
เอาดันเตะไปเรื่อยตักศิลานะครับเอาซ้ายของจรวดศึก จรวดศึกกำยำเหลือเกินบุกอ้าว มีแผลแล้วนะครับ โอ้ติดผมของจรวดศึกเลือดมาแล้วเลือดมาแล้วเอาต่อยลำตัวต่อยให้ขาตายนะครับ
เลือกค่อยๆล็อกค่อยๆเล็ม
เอาเขาก็ซ้ายไปจรวดศึกตักศิลาเข้าใกล้ด้วย แผลแตกเข็มไม่บุมบามไม่บุมบามเข้าใกล้เพราะในจังหวะนี้ซัดเข้าไปอีกเอาแล้วกาดแกไม่ตกด้วยนะเอาหมดยกก่อนนะครับหมดยก
เกมของทางด้านของตักศิลาครับ อ่ะ กลับมามันกันต่อครับยกที่4ครับไฮไลท์ชี้ชะตานะครับจรวดศึกกับตักศิลา141 ปอนด์นะครับยกที่ผ่านมาจรวดศึกพลาดโดนคมศอกแตกแล้วครับเอาละครับจรวดศึก ในช่วงพักยกที่ผ่านมาตามชัยภูมิครับ มวยหูคนเข้มทางด้านของจรวดศึกครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะทำได้ตามที่สั่งหรือไม่ โอ้โหวางเกมกันใหม่ครับวงในรัดล่างแล้วหักเททิ้งเลยครับ
โอ้ วันนี้แกแข็งแรงเลยอะตักศิลานะครับแม่แผ่นหลังนี่บึกเลยอะน้ำโอ้ยโอ้ทั้งฟันศอก
ติดต่อกันเลยครับ นาทีแรกครับของยกที่4ครับ ทางด้านของจรวดศึกครับโอ้โหโดนสารพัดเลยครับโดนครับบนเวทีสุนทรศรีบัวลาแยกออกมา
อ้าวซ้าย แม่ถึงขวาแกแม่นนะครับตักศิลา แกบังซ้ายของจรวดศึกได้ด้วยแล้วโยกออกนิดนึงเอ้าขวาแม่ โอ้ยแฟนซิจริงๆเอ้าขวามาอีกแล้วโอ้ทางแกกินนนทบุรีอ่ะหมดยกก่อนครับ
ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับออกได้ทุกหน้าครับ คนที่หนักใจที่สุดในเวลานี้ก็น่าจะเป็นกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่านแหละครับณรงค์ธนจันทร์ดำเกิงมีศาสตร์และก็วรชิตแช่มชื่นครับ เอาละครับ3 นาทีสุดท้ายครับคู่รองของ
เมืองเลยนะครับ ทาง PPTV HD ช่อง 36 นี่แหละครับทุกอาทิตย์
ชั้นดิว GT ออนไลน์ครับหมดยกสุดท้าย อ่ะ เดี๋ยวดูนะครับ ว่าจะไปฝ่ายไหนครับ ชิดแช่มชื่นครับรวมคะแนนแล้วก็ ชูมือให้กับตักกศิลาครับ ตักกศิลาสันติมวยไทยหรือว่าตักกศิลาช.ห้าพยัคฆ์เดิมครับ นั่นแหละครับพลิกชนะคะแนนทางด้านของจรวดศึกศิษย์คุณมะ โอ้โหนั่นแหละครับคู่รองของมวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ในวันนี้ครับ
นี่แหละครับตักศิลาช.ห้าพยัคฆ์นะครับรับจากลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากโดยคุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์นะครับตอนนี้ผู้แทนขึ้นไปมอบ ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งนะครับนี่ที่หนึ่งของลูกหมากเลยทีเดียวตักศิลาช.ห้าพยัคฆ์นะครับเท่เลยทีเดียวแข้งขวานำร่องตา